แหมสวยจริงๆนะครับ All New Triton ที่ใช้ลงแข่งขันในงาน Asia Cross Country Rally ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ได้รางวัลมาด้วยนะครับ มาชมรถตัวจริงได้นะครับผม สวัสดีครับ พบกับ Mitsu RMA อีกแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับ เราอยู่ที่งาน Big Motor Sale ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับผม Xpander Cross เอช อี วี ราคาเริ่มต้น เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท Eco Car ก็มาด้วยนะครับ a d t a นะครับ ราคาเริ่มต้น ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม Triton Athlete รุ่นนี้บอกเลยว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทก็มาด้วยนะครับผม หรือว่าจะเป็น All New Triton นะครับ Black Edition ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ และเจ้าคันนี้นะครับผมไปแข่งในงาน Asia Cross Country Rally ปี สองพันยี่สิบสี่ มานะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มาขายนะ เอามาโชว์นะครับผม แล้วก็ของที่ระลึกภายในงานนะครับ เพียงแค่สแกนลงทะเบียนนะครับ รับทันทีหมวกนะครับ Ralliart นะครับผมทดลองขับเนี่ยได้เป็นกระเป๋าผ้าเนาะกับผ้าเช็ดรถนะครับ ถ้าจองรถภายในงานเนี่ย กระเป๋าสะพายเดินทางบอกเลยว่าใบใหญ่ ๆ เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าออกรถเลยเนี่ยก็จะรับทันทีนะครับ กล่องอเนกประสงค์เอาไว้เก็บของเก็บอะไรได้ในตัวรถนะครับผมแล้วก็ พิเศษสุดๆเลยว่าโปรโมชั่นภายในงานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Pajero Sport นะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับผมแล้วก็ตัว Xpander Cross เอช อี วี หรือว่า Xpander เอช อี วี เนี่ยสองรุ่นนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นเนี่ย สุดๆเลยบอกเลยว่าสุดๆ เพราะว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็มีแพ็กเกจบำรุงรักษารถให้ด้วยนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผมงาน Big Motor Sale ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไบเทคบางนานี้นะครับผม ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน แล้วพบกันในงานกับ Mitsu RMA